วันนี้มาร่วมงานในการเรียกว่าเป็นเอ่อ More Than Idol นะครับ
ครับ
First Audition นะครับวันนี้ก็ต้องบอกว่าเอ่อทาง ZENSE MORE แล้วก็ทาง NEZT Media เนี่ยเราต้องการเรียกว่าอยากจะได้เพื่อนๆมาประสบความสำเร็จเหมือนกับเนี่ยน้องๆทาง Grace และ โอ เอ นะครับเพิ่มเติมนะครับวันนี้ก็เลยเป็นการเปิดประเดิมนะครับในการเอ่อเรียกว่ามา Audition กันครับ
พูดถึงในการคัดเลือกหน่อยครับสำหรับวันนี้เรามีเกณฑ์อะไรไงในการคัดเลือกบ้างครับ
ก็ต้องบอกว่าวันนี้ก็อยากจะดูในแง่ของเอ่อความสามารถในการแสดงนะครับแล้วก็ดูถึงเรียกว่า potential ในการที่จะพัฒนาต่อไปนะครับเหมือนกับน้องๆคู่นี้ครับตอนนี้ที่ที่ช่วงนี้ที่เขากำลังทำงานกันอยู่ก็คือไปเรียกว่าเรียนการแสดงเพิ่มเติมนะครับไปฝึกความสามารถด้านอื่นๆเพิ่มเติมด้วยเช่นกันเพราะว่าวันนี้ผมว่าการจะเป็นไอดอลได้มันคือต้องมีความสามารถที่หลากหลายนะครับวันนี้เราก็เลยเปิดโอกาสให้น้องๆนะครับที่มีความสามารถก็มาแสดงความสามารถกันไม่ว่าจะมีความสามารถด้านไหนเรายินดีเพราะวันนี้ต้องบอกว่าทางเซนส์เราก็จะมีโปรเจกต์มากมายเลยนะครับที่เกี่ยวกับไม่ว่าจะเป็นซีรีส์นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแสดงหรือไม่ว่าจะเป็นเรื่องโชว์ต่างๆนะครับก็จะมีเข้ามาหลากหลายมากขึ้นครับ
อย่างที่พี่เอบอกว่าโปรเจกต์นี้ประสบความสำเร็จจากตัวน้องเกรซก็โอเอ๋อย่างเงี้ย
ครับ
สำหรับในการหามุมมองน้องๆอย่างเงี้ยครับตัวพี่เอเฟ้นหายังไงบ้างครับ
ก็ต้องบอกว่าเอ่อสเปคสเปคที่เราต้องการอยู่ตอนนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นน้องๆที่เรียกว่ามี character ที่ชัดชัดเจนนะครับแล้วก็มีความสามารถที่หลากหลายเพราะว่าวันนี้เราไม่ได้มองแค่ตลาดในเมืองไทยอย่างเดียวนะต้องบอกว่าเรามองว่าต่างประเทศก็ต้องการไอดอลจากไทยค่อนข้างเยอะเหมือนกันซึ่งถ้าเราไปต่างประเทศก็ต้องบอกว่าความสามารถก็ต้องมีความที่มันมันมากขึ้นร้องก็ได้เต้นก็ได้นะครับแล้วก็ entertain เรียกว่าแฟนๆก็ได้
ครับอย่างตัวพี่เอเองคือตั้งเป้าหมายเลยคือต้องเป็นยูริหมดเลยใช่ไหมครับสำหรับซีรีส์ที่เฟ้นหาตัวน้องๆด้วย
ในวันนี้ใช่ครับนาทีนี้ก็ต้องบอกว่าเน้นเน้นทางด้านยูยูริเป็นหลักนะครับแล้วก็จริงๆก็ต้องบอกว่ามีน้องๆนักแสดงชายนะครับที่สนใจเรื่องซีรีส์วายก็มีติดต่อเข้ามาบ้างนะครับแต่ว่าเราก็กำลังกำลังดูอยู่นะครับก็อย่างที่เรียนนะครับว่าปีนี้ก็จะมีมีหลายๆโปรเจกต์ที่ออกมาครับผม
ครับ อืม ครับตัวน้องเกรซเองเป็นยังไงบ้างครับวันนี้ได้มา cast แล้วก็ร่วมเล่นกับน้องๆที่เขามาเฟ้นหาแล้วก็มาตามหาความฝันด้วยครับ
เข้าใจความรู้สึกเพื่อนๆมากเลยค่ะ เพราะว่าหนูเคยยืนอยู่จุดนั้นมาเมื่อปีที่แล้ว
เออ อืม
ก่อนที่จะได้รับเลือกมาเล่น Mate The Series ค่ะ ก็อยากให้ทุกคนแบบเต็มที่แล้วก็ตั้งใจมากๆ เพราะว่าถ้าได้โอกาสแล้วมัน change my life จริงๆค่ะ
ครับตัวเอ๋ล่ะครับได้มีการปลดล็อกให้กับน้องๆยังไงบ้างเพราะว่าเชื่อน้องๆว่าทุกคนต้องตื่นเต้นในการที่มา cast แต่ละตัวละครเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะหนูหนูเข้าใจค่ะหนูก็พยายามพูดคุยกับเขาว่าแบบเออไม่ต้องตื่นเต้นนะอย่างวันเนี้ยค่ะหนูก็เป็นตากุ้งยิงค่ะก็เลยใส่แว่นผ่าตัดมาค่ะผ่า
อ่า อืม
ไม่ไม่ได้เป็นเซเลบ
ตามา ไม่ใช่เป็นเซเลบนะคะหนู
เอ่อ ไม่ได้หลบตาใครนะฮะเอ่อ
ไม่ใช่ค่ะ
<laughs> โอเค
หนูผ่าตัดมาค่ะ
ครับ
ก็ให้กำลังใจทุกคนนะคะอยากจะบอกว่าไม่ต้องกดดันค่ะเคยอยู่จุดนั้นเข้าใจค่ะ
<laughs> พวกหนูทั้งคู่อยากมองหาคนที่จะมาเป็นแบบว่าเขาเรียกว่ารับไม้ต่อแล้วก็อาจจะได้ร่วมเล่นกับพวกหนูยังไงบ้างครับแบบว่าบุคลิกหรือเกณฑ์การอะไรอย่างเงี้ยตัดสินของพวกหนูในฐานะที่คิดว่าแบบต้องเหมาะกับซีรีส์เรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ย
หนูคิดว่าการเป็นตัวของตัวเองมั้งคะ ใช่ไหมคะการ character การเป็นตัวของตัวเองทัศนคติของเขาอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
ตัวเกสนะครับ
วันนี้แบบทุกคนจะได้โชว์เต็มที่ว่าเราเป็นคนยังไงนะเราทำอะไรได้บ้าง
อืม
ถ้าวันนี้โชว์ได้เต็มที่เลยเนี่ย ก็ทำให้พี่เอหรือว่าทีมนะคะ ได้เห็นแบบศักยภาพจริงๆ
ครับและตัวตัวพี่เออะครับวางเป้าหมายของซีรีส์ประมาณกี่เรื่องหรือจะรับน้องๆยังไงบ้างประมาณสักกี่คนหรืออะไรยังไงครับในการเฟ้นหาในครั้งนี้
ครับ จริงๆเอ่อปีนี้เราเราตั้งว่าซีรีส์จะมี สอง เรื่องนะครับแล้วก็เราจะมีเรียกว่าเป็นเป็นไมโครดราม่านะครับอีกอีกอีกล็อตหนึ่งเลย
ครับ
ต้องใช้คำว่าอีกประมาณสักหลาย ๆ ตอนเลยทีเดียว เพราะว่าเทรนด์ของไมโครดราม่ามันกำลังมานะครับไมโครซีรีส์ก็ตาม เราก็มีโอกาสเรียกว่าหลากหลายเลย ก็เปิดโอกาสสำหรับน้อง ๆ ในวันนี้เลยครับก็เพราะฉะนั้นก็เชิญชวนอยากให้มาสมัครกันเยอะ ๆ นะครับมา casting กันเยอะ ๆ แล้วก็ติดต่อมาได้เรื่อย ๆ นะครับแล้วก็ จริง ๆ ต้องบอกว่าวันนี้เป็นโอกาสของน้อง ๆ ทุกคนที่ไปฝึกฝนความสามารถของตัวเองนะครับ ผมเชื่อว่ามีหลากหลายที่ที่เอ่อหลากหลายเรื่องราวนะฮะที่จะให้น้องๆเข้ามาแสดงความสามารถกันแน่นอน เพราะฉะนั้นวันนี้ก็อยากให้สมัครกันเข้ามาเยอะๆครับ
แสดงว่าวันนี้คือแค่บางส่วนใช่ไหมครับยังสามารถสมัครได้เรื่อยๆใช่ไหมครับ
บางส่วนครับ ใช่ ใช่ครับ ก็ต้องบอกว่าโปรเจกต์ Modern Idol นี่ก็เราเปิดค่อนข้างที่เรียกว่าจะเอ่อยาวๆเลยนะครับ ใครสนใจก็สมัครกันเข้ามาได้
ติดต่อหรือน้องๆที่สนใจสามารถติดตามได้ช่องทางไหนบ้างครับ
อ่าตอนนี้ก็มีในอ่าในในทั้งเอ่อ ไอ จี ทั้ง Facebook นะครับของเอ่อพิมพ์เข้าไปได้ได้เลยนะครับ Modern Idol นะครับก็สมัครกันเข้ามาได้
ในฐานะรุ่นพี่ครับน้องเกรซกับน้องโอเอ๋ครับชวนเชิญน้องๆกับสาวๆที่สนใจหน่อยครับ
อยากเชิญชวนทุกคนนะคะ มาเข้าร่วมโปรเจกต์กับพวกเรานะคะ Modern Idol นะคะ โปรเจกต์นี้ทุกคนจะได้ทำอะไรที่หลากหลายมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะมีความสามารถร้องเล่นเต้นหรือแสดงนะคะ ทุกคนจะได้แสดงศักยภาพในโปรเจกต์นี้แน่นอนค่ะ
ใช่ค่ะใครที่มีความฝันนะคะที่อยากจะเป็นนักแสดงนักร้องนะคะก็เชิญชวนค่ะแล้วเจอกันนะคะ
ครับพี่เอมีอะไรเสริมกับน้องๆไหมครับเผื่อน้องๆหลายๆคนยังไม่กล้าที่จะเดินตามความฝันยังไม่แบบอาจจะแบบมาถูกทางสำหรับที่นี่ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็ต้องบอกว่าที่นี่นะครับเราเรียกว่าให้ความเป็นกันเองนะครับแล้วก็สนับสนุนน้องๆทุกคนให้ประสบความสำเร็จนะครับเหมือนน้องๆเนี่ยทั้งเกรซทั้ง โอ เอ เลยนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวครับแสดงความสามารถของคุณให้เต็มที่พวกเรารอให้โอกาสคุณอยู่ครับ